อ่าวันนี้เราก็ออกมาแต่เช้าเลยนะ เดี๋ยวลุงจะคิดว่าจะไป กินไก่ย่าง นะเขาเรียกไก่ย่างว่าวหรือไก่ย่างว่าวอะไรสักอย่างมันอยู่ที่ หน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เชียงราก อยู่ตรงเชียงรากประตูหนึ่งเลย นี่มาทางด่วนนะฮะเวลานี้ก็ตีสี่แล้วพอดีมันเขาบอกว่าเริ่มขายแต่ตีสี่ เจ็ดโมงเช้าเขาหมดแล้ว เดี๋ยวลงไปดูกันเนี่ยแล้วเราลงทางด่วนที่เชียงรากเนี่ย ตรงธรรมศาสตร์เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านเขาขายอย่างไรอะไรเนี่ยเราลงป้ายที่เชียงรากนะเนี่ยไปไปดูกัน ครับในที่สุดเราก็ตามมาพิกัดตามที่เขาแจ้งเขาบอกว่าอยู่หน้าประตูหนึ่งมธเนี่ยธรรมศาสตร์อยู่นี่ อ่าเชียงราก ก็วิ่งมาเห็นแวบๆนั่นแหละไฟสว่างๆก็น่าจะใช่ร้านนี้นะฮะเดี๋ยวลองมาดูกัน นี่ฮะอันนี้คือประตูหนึ่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เชียงรากรังสิตครับ ปรากฏว่าใช่ครับร้านนี้เวลานี้ที่ลงนี่คือตีสี่ครึ่งนะ ผู้คนขนาดนี้นะฮะ ลองดูนะฮะนี่คนอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะ คือเวลาและจำนวนผู้คน
เละ
ที่ที่ขายนี่มีอะไรบ้างฮะ
มีไก่มีหมูมีตับมีกึ๋น
มีไก่มีหมูมีตับมีกึ๋น
มีใจแค่นั้นแหละ
มีหัวใจ
ครับผม
และและไก่นี่ไม้เท่าไหร่
ห้าบาท
ฮะ
ห้าบาท
ไม้ละห้าบาทเท่านั้นนะแล้วหมูอ่ะ
หมูก็ห้า
หมูห้าทุกอย่างห้าบาท
มันมีพวกแหนมพวกไส้อั่วได้สิบห้าบาท
แหนมนี่สิบบาท
สิบห้า
สิบห้า
ครับผมสิบบาทไม่ได้อะไร
โอเคทุกอย่างห้าบาทนะ ถ้าโทรสั่งได้ไหมฮะ
โอ้มันคงไม่ได้หรอก
ไม่รับสั่งนะ
แค่ไม่แถวคิวมันไม่พอหมดก็เลิกแล้ว
ยาว เอ่อขายได้กี่โมงฮะ
เนี่ยตีสี่
ตีสี่
ตีสี่ถึงประมาณเจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดตีสี่เจ็ดโมงครึ่งหมด ตรงนี้ประตูหนึ่ง
คือหนึ่งเชียงราก
ประตูหนึ่งเชียงรากมธนะฮะ
ครับผม ซองอ่ะถึงแล้ว ผมไม่ค่อยรู้อะไรกับเขาหรอก ก็เด็กที่นี่แหละเด็กนักศึกษาที่นี่จบ
วันหนึ่งนี่ขายประมาณกี่ไม้
ก็ประมาณสี่ถาดอ่ะ
กี่ไม้
ประมาณถาดละร้อยกว่าไม้
ประมาณห้าห้าร้อยไม้นะ
อ่าแล้วก็มันมีทั้งหมูทั้งไก่ทอด
ขายดี
เละหมดแล้ว